เอาละครับหลังจากผมและคุณภรรยาออกเดินทางอีกรอบนึงนะครับ ก็จริงๆแล้วก็จะขึ้นไปที่อีต่องปิล็อกเลยนะครับในคืนที่2เนี่ยนะครับแต่ว่าก็มีเหตุนิดหน่อยนะครับให้ต้องหยุดพักกลางคันนะครับก็คือเราก็เลือกพักกันแถวแถวทางขึ้นนั่นแหละนะครับใกล้ๆกันนะครับแต่มันจริงๆมันก็ไม่ใกล้นะมันก็ขึ้นเขาไปอีก 70-80 โลนะครับก็เลยเลือกพักในตัวเมืองทองผาภูมินะครับก่อนที่จะเดินทางอีกรอบหนึ่งนะครับ และที่พักที่เราเลือกนะครับก็เป็น รีสอร์ทที่อยู่ติดริมแม่น้ำนะครับในอำเภอทองผาภูมินะครับดูค่อนข้างเงียบสงบแล้วก็นะครับมีความเป็นธรรมชาติสูงมากเลยนะครับเป็นรีสอร์ทขนาดกลางนะครับแต่ก็มีพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับแล้วสองฝากฝั่งเนี่ยก็ยังมี ต้นไม้น้อยใหญ่เต็มไปหมดเลยนะครับและยังสามารถที่จะมองเห็นนะครับคิดว่าน่าจะเป็นยอดปิล็อกนะครับมองเห็นแบบไกลๆนะครับ นะเห็นอย่างนั้นนี่ไกลพอสมควรนะครับนะแล้วที่นี่เป็นรีสอร์ทที่มีสวนหย่อมเยอะมากเลยนะครับกางเต็นท์นอนก็ได้นะครับชิลๆนะฮะ หน้าหนาวของทองผาภูมินี่ จะมีหมอกปกคลุมนะครับมีม่านหมอกแบบปิดแม่น้ำแบบมองแทบไม่เห็นเลยนะครับเพราะว่าผมเคยมาแล้วช่วงหน้าหนาวพอดีนะครับก็ นะหมอกปิดหมดเลยนะมองไม่เห็นเลยนะครับก็เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างดีและสวยงามมากทีเดียวนะครับเย็นสบายนะครับ แม่น้ำแควน้อยนี่เป็นแม่น้ำที่ค่อนข้างยาวมากทีเดียวนะครับ น่าจะ300กว่ากิโลนะไม่รู้300เท่าไหร่นะครับก็เป็นแม่น้ำที่นะครับไหลมีต้นกำเนิดนะครับมาจาก เทือกเขาตะนาวศรีนะครับก็เป็นพรมแดนนะครับที่กั้นระหว่างประเทศไทยกับสหภาพพม่านะครับ ก็เป็นแม่น้ำนะครับที่มี3สายนะครับไหลมารวมกันนะครับ ก็มีอำเภอสังขะนะครับแล้วก็แม่น้ำบีคีนะครับแม่น้ำชองกะเลียแม่น้ำรันตี หรือลันดีนะผมจำชื่อไม่ได้นะครับ นะก็ไหลมารวมกันนะครับไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับเราก็เลยจะเห็นว่าน้ำค่อนข้างเชี่ยวพอสมควรเลยนะครับ นะ แล้วก็เป็นแม่น้ำที่สร้างบรรยากาศให้กับจังหวัดกาญจนบุรี มาเนิ่นนาน นะเอาละครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะครับในสถานที่ท่องเที่ยวต่อไปนะครับว่าเราจะไปที่ไหนกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็พักผ่อนนะครับ ทานข้าวมี
มั่งม
น้องหมามาทักทายด้วยนะครับ
ี
เนี่ย
เรียกมั่งมีเฉ
น้องมั่งมีกับ น้องโนเนมนะฮะ
ยๆมั่งมีอยู่น
น่ารักทีเดียวนะครับ
ู่นนู่นมั่งมีนู่น มั่งมี แล้วหนูอ่ะ หืม มีมั่ง